สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Android วันนี้เราไปดูวิธีง่ายๆ ในการคืนพื้นที่ว่าง แก้ปัญหาเมมเต็ม เมมไม่พอใช้ ดูการล้างแคช เคลียร์แคช ของแอป Instagram หรือ ไอ จี ที่ทำได้ง่ายๆ ทำเองได้ทันที ไปดูวิธีกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเปิดการตั้งค่าของ Android ขึ้นมา ในรายการตั้งค่า แตะแอป หรือแตะแอปและการแจ้งเตือน จากนั้นในรายการแอปที่แสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอลงไปยังแอป Instagram แล้วแตะเลือก ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะที่เก็บ ในหน้าจอแสดงรายละเอียดข้อมูล หัวข้อพื้นที่ที่ใช้ เพื่อนๆจะเห็นว่าในเครื่องนี้มีข้อมูลแคชถึง สามร้อยหกสิบแปด เมกะไบต์เลยครับ เราจะไปลบแคชตรงนี้เพื่อคืนพื้นที่ว่างให้กับ Android กันครับ ด้วยการแตะลบแคชเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้พื้นที่แคชกลายเป็นศูนย์แล้วครับ ยิ่งเครื่องของใครมีพื้นที่แคชเยอะก็จะได้พื้นที่กลับคืนมาเยอะเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone จะไม่มีตัวเลือกในการลบแคชแบบนี้นะครับ ต้องใช้วิธีลบแอปแล้วลงใหม่เท่านั้น ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ